วันนี้คือวันที่ 28 กันยายน 2568 เป็นยุคที่ AI กำลังเฟื่อง ก็เลยหาเรื่องแกะดูวิดีโอเทปเครื่องเก่า จำได้ว่าวิดีโอ Sharp B34 เป็นรุ่น AI ว่ามันต้องทวนดูว่ามัน AI แบบไหน ตอนซื้อมาตอนนั้นนะเมื่อปี 2535 ต้องไม่รู้จักคำว่า AI อ่ะมาดูหน้าตากัน แกะพร้อมๆกันเลยครับเก็บไว้นานนมหน่อยเก็บไว้ตั้ง30 ปีแล้ว เป็นของเก่า <coughs> มาดูหน้าตามันสิมันเป็นยังไง AI หรือว่ามันจะเอ๊ะอะไร AI แปลว่าเอ๊ะอะไรหรือเปล่าเนี่ยวิดีโอ Sharp ห่อไว้อย่างดีอย่าว่าเครื่องใหญ่รุ่นก่อนนี่เครื่องใหญ่แต่แล้วก็หนัก ถ้าเป็นสมัยนี้เขานิยมเครื่องเล็กๆคอมแพคเบาๆเดี๋ยวก็ห่อใหม่ไปนี่เป็นไง Mid Drive คืออะไรวะเนี่ยหัวอ่านอยู่ตรงกลางเหรอ รุ่นนี้เขาบอกว่าเป็นรุ่นหัวอ่านไทเทเนียมฮะดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆใกล้ๆ Sharp AI Picture Artificial Intelligence Picture ดู AI จริงๆ แต่ไม่รู้มันทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าเวลาผมซื้อมานี่ก็ใช้ฟังก์ชันแค่ play pause forward rewind แล้วก็ eject กันเองยังไม่ได้ใช้ ไม่รู้จักเอาแค่เปิดปิดเครื่องด้านหลังด้านหลังก็มีก็ที่ต่อเลย เดี๋ยวดูสลักเขียนว่าอะไรบ้าง Sharp Model VCB34N Video Cassette Recorder แค่นี้ สรุปแล้วไม่รู้ว่า AI Picture มันคืออะไรนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้ แล้วก็คู่มือไม่มีแล้วมันหายไปแล้วนะครับ ใช้เหมือนเป็น Video Tape Player ทั่วไปคือ เปิดปิดเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ eject คือ ปลดเทปออกแค่นั้นเองนะครับผม ทบทวนอีกทีนะครับ เป็น Sharp AI Picture รุ่น B34 เป็นหัวอ่านไทเทเนียมนะครับรุ่นนี้